ฟนไปไปมามาปกติครับนะครับแต่พักหลังเขาทำตัวห่างๆมีธุระบ้างนะครับพาแม่ไปโน่นนี่นั่นบ้างนะครับแต่เขาว่างแทบไม่มีเรา เราเนี่ยโทรหาตลอดอ่ะซึ่งตอนนี้แฟนลดเวลามาหาเราแค่เดือนละครั้ง เพราะความรักมันกำลังจะหมดโปร สิ่งที่คุณสงสัยอยู่ถูกแล้วสิ่งที่คุณกังวลอยู่ถูกแล้วสิ่งที่คุณไม่สบายใจอยู่ตอนนี้ถูกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ปัญหาคือคุณเนี่ยต้องชัดเจนกับตัวเองคุณจะไปต่อหรือคุณไม่ไปต่อคุณต้องการเลิกหรือคุณไม่ต้องการเลิกเขาสำคัญกับคุณขนาดไหนคุณต้องเคลียร์กับตัวเองให้ชัดก่อนครับคำถามคือวันนี้ที่เขาไม่อยากสานต่อความสัมพันธ์ของคุณเพราะความสัมพันธ์ของคุณมันน่าเบื่อ คนมันเลยไม่อยากไปต่อคราวนี้ไอการปรับเปลี่ยนซึ่งความน่าเบื่อมันทำสองอย่างซึ่งจริงๆไอ้สองอย่างนี้ครูคมเคย work กับลูกศิษย์และมันได้ผลมากๆอย่างที่หนึ่งคือความ relax ของตัวคุณเองความผ่อนคลายความตลก ความขบขันในตัวของคุณครูคมมักพบว่าคนที่แฟนรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าเบื่อเพราะคุณเป็นคน toxic แก้ในเรื่องของความ relax หน่อยนะครับยิ้มหน่อยนะครับ ขำขันหน่อยนะครับผู้หญิงบางคนสวยมากเลยแต่แฟนไม่เอาเพราะอะไรครับ เราค่อนข้างซีเรียสนะครับเป็นคนจริงจัง ผู้ชายบางคนมีเงินนะครับรวยหล่อแต่ผู้หญิงไม่เล่นด้วยเพราะอะไรครับเพราะคุณเป็นคนซีเรียสครับไม่ค่อย relax กับส่วนที่2คือเรื่องบนเตียง นะครับเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ใน27วิธีกระตุ้นความอยาก เวลาคนเริ่มที่จะหมดรักคุณมันเป็นเพราะความไม่อยาก ความรักมันประกอบด้วยความอยาก แต่พอคนมันเบื่อคุณมันเป็นเพราะอะไรครับเพราะความไม่อยากไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากพบไม่อยากเจอไม่อยากหอมไม่อยากกอดนะครับไม่อยากมีเรื่องบนเตียงมันประกอบด้วยความไม่อยากเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องไปกระตุ้นความอยาก เพราะอะไรครับเพราะคนเวลามันห่างกันมันก็ทำให้ห่างในเรื่องของบนเตียงถูกไม่ถูกถูกครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ นิวเคลียส accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับ มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ เพราะชุดคำพูดทั้ง 500 ประโยคนี้ มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับ คือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆ นั่นเองครับ ใครอยากได้เล่มนี้ก็capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 10 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ